ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมเบนทีวีนะครับใน Happy Wheel ด่านนี้ เริ่มตั้งแต่ด่านหนึ่งครับ จะเป็นอีแก่รักสุขภาพ เป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัล สายฟ้าฟาดปัตตภี เป็นการแข่งขันสายฟ้าฟาดปัตตภีเนี่ย ฟาดปัตตภี กูไม่พูดแล้ว เป็นการแข่งขันกีฬา extreme นะครับ ใครชนะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า ล้านบาท นั่นเปอร์เซ็นต์ในการทำงาน หรือเปล่าวะ อย่าสิแม่ ลุงตั้งใจเล่นกูดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย แมวตาย ผมจะเป็นลุงครั้งสุดท้าย เย้โอ้โห แจ็ค ทอง เป็น โอ้โห เป็นไรนะ ผมแค่จะขับรถไปทำงานแต่ทางยังซ่อมไม่เสร็จ เขาบอกปลอด เขาบอกปลอดภัยไว้ก่อน ผมก็เลยจะไปทางปลอดภัยโดยการทางที่ยังซ่อมไม่เสร็จนี่แหละครับ ดูทางนี้แสนจะปลอดภัย <laughs> ขามึงขาดแล้วรู้ป่ะไม่มีนะ นี่ฉันยังไม่ตาย ฉันกลายเป็นเด็ก คานคานกูคานถอยหลัง เจริญละประเทศกูคานถอยหลังได้เย้ เย้ นะครับ ด่านอื่น เก็บ กัดบัต ต้องเล่นกับตัวนี้ครับ แล้วเราก็ อือหืออือหืออือหือตัวอ่อนมาก ไปเลยครับลุง ผมมาแล้ว ไปเลยลุง ไปเลยลุง ยุบจี้ยุบจี้เออ กูน่าจะรัดเข็มขัดนิรภัย
กรรมตามทัน
โอ้สิงสิง
ค่อยก็ซิ่งมาแรง สุดท้ายก็ต้องโดนแซง เขาว่าซิงซิงซิง
สิง เออโอ้โห นี่คือโจ๊ก ไม่อยากเห็นภาพครับ
ดูจากสภาพแล้วคงจะเรียบร้อยนะครับศพ
ศพเรียบร้อยแล้วครับ หัวบี้แบนยิ่งกว่า เค เอฟ ซี มามามา โยโหโห โยโหโห แกรนรถโอตะคุน้องเหล็กเคยดูไหมครับ ลูกเคยดูแกรนรถโอตะคุน้องเหล็กไหม
พ่อครับนี่มัน บี เอ็ม เอ็กซ์
อ๋อ โอตะคุน้องเหล็ก อะไรเกี่ยวกัน ถึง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  ลงเขาสิง ตัดสู้ฟ้า สู้แห้ง โอ้โหมีชนะด้วยโอ้โห จะเริ่มใหม่ จะเริ่มใหม่ทำไม ติดเกาะติด อานามาปันสเกอปฏิเท อาปัจเจยปฏิโตติติติมาปัจเจยปฏิเทนะอาปัจเจยปฏิโตติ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 อาปฏิปัจเจยปฏิเทนะปัจเจยปฏิโต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเป็นไรครับเนี่ย เอาหายแล้ว ออกไปเลย ไปไปดิ สันนิบาตเด็ก ยูโฮ เออขาหลุด เองอีเองอีเองเอ้ย เมื่อกี้สันนิบาต สันนิบาตได้ครั้งนึงก็ โอ้ย มึงให้ลงกูไม่ลง เออ ตูดโดนข้างฝาบ้าน ยูโฮ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใช้วิชา The Matrix ครับ โอ้ ชีมัน ชีวะโอ้ทรงตัวห้อยหัวมึงเดินไม่ได้แต่มึงทำหกสูงได้ เฮ้ยจะ จะเฮ้ยบูจะบูจา เยอะ อืมด่านรถไฟซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน นี่สิมันไง อยู่หัวยอบุจะบุจิบุ วิกตอรี่ กูจะเริ่มใหม่ทำไมแวะ Dawn of the Dead กูรู้จักแต่ The Walking Dead เพื่อโอ้โห ใครไม่เดทก็ว่า โย่โอ้ฟิลนิ่งเนาะเรื่องนี้กูถนัด ขนาดแกนะครับคิดดูอย่าอย่าอย่า กับกับ ตายสนิท ตายสนิท ข้ามไปก่อน ด่านที่ผมข้ามไปเดี๋ยวจะมาเล่น part สองนะครับ อาจจะเล่นไม่หมดทุกด่านนะครับอะไร ซาตาเฮ้ยโอ้โห โอ้นี่มันกระเพาะอาหารของไททัน สิงต่อซาอานาบีอาดีกา อ๋อ ใส่มาเซซาซีซีเอกา มาดี ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้เล่นใหม่ก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย